กว่าจะหาที่นอนได้ เต็ม โห
ต้องเก็บกรอบใหม่ไหมเนี่ย เอาเลยนะ
โอ้ย มีตู้ด้วย มีตู้ด้วย
กูอยู่ไหนวะ
ตู้ มีตู้
อืม
เฮ้ย มันยังไม่ใช่นะ อย่าร้องดังอย่างนี้ดิ นี่มึงอย่าร้องดังดิ นี่ร้องดังไม่ได้ ร้องค่อยๆ
ทำไมน้ำ
ปลั๊กเสียบตู้เย็นเนี่ยวะ เสียบในโอ้นี่เนี่ย ทำไมเขาไม่เสียบไว้ให้วะ
อืมเขามันห้องไอ้นี่ไงรายวันไง
อ๋อ
ถือได้ว่า ในเกมยกร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้
มันก็ดีอยู่นะ ห้าร้อยเนาะ
อืมมันผสมแล้ว
เออ นี่ห้าร้อย อาบน้ำแล้วก็นอน แอร์ มีตู้ มีที่นอน มีหมอน หมอนอีกลูก นี่ ตู้ มีสองตู้ นี่ ถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว กว่าจะหาที่นอนได้ โอ้ อันนี้ห้องน้ำ เออ ห้องน้ำก็ดีอยู่นะ ผมว่า แต่ทำไมมันโฟกัสเลย ห้องน้ำก็ดีอยู่นะ ทำอะไร
มันไม่ มัน
มันเป็นคลื่นเหรอ
อืมคือคือ
อืม เอาแล้วครับ ซ่อมแล้วครับตอนนี้ ซ่อมแล้ว
อืมไม่ชัดเลย
มันเป็นคลื่นอย่างนี้เหรอ
เออมันคือ อ่ะพอดูได้อยู่ใช่ไหม
เออ โอ้โห อย่าดัง เอามีมีประเทศไหนนี่
อ่ะมันเป็นไอ้นี่มันเป็น จานไง เปิดเบาๆแค่เดี๋ยวเขาด่าเอา
มีหมอลำให้ดูด้วย นี่ สวัสดีครับฟ้านอนหลับฝันดีครับผม